สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะใหม่ซุงค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมก็พาเด็กๆนะคะ นี่ทั้งลูกทั้งหลานเลยนะคะ วันนี้ก็พากันมาเที่ยวที่น้ำเหมยอีกแล้วนะคะ ก็มาเล่นที่น้ำเหมยนะคะ วันนี้คือส่วนตัวน้องหอมนะคะ ตั้งใจว่าจะมาเล่นน้ำด้วยนะคะ ดูคือน้ำนี่คือเป็นสีแดงเลยนะคะพี่ทุกคนดูไม่ใสเลยนะคะ เพราะว่าหลายวันที่ผ่านมานี้นะคะ ฝนมันตกนะคะ ฝนตกมันก็เลยทำให้น้ำขุ่นนะคะ พี่ทุกคนนะคะ แต่มาในรอบนี้นะคะ วิวสวยมากเลยนะคะพี่ทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรอบๆบรรยากาศรอบๆให้พี่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ แล้วก็ซุ้มนะคะที่เขาทำอยู่ในน้ำนะคะ ก็เพิ่มออกมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ทั้งวิวด้วยนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีคนมาขายของบ้างนะคะ แล้วก็เขาจะมา ทำซุ้มออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก็น้องหอมจะถ่ายรอบๆให้พี่ทุกคนได้ชมกันค่ะนะคะ นี่นะคะจะเป็นรอบๆบรรยากาศรอบๆแม่น้ำเหมยเลยนะคะ ดูคือเขาทำซุ้มออกมาเยอะมากนะคะ ดูในครั้งที่แล้วนะคะ ที่น้องหอมมายังไม่มีซุ้มเป็นแถวแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือตอนถ้าเป็นตัวสองสงกรานต์มานะคะเขาก็จะมาเล่นกันมาเที่ยวหามาเล่นกันนะคะ แล้วก็ขายของกินอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือจะมี คนเยอะเหมือนกันนะคะ วันนี้ที่น้องหอมมานะคะ ก็เป็นวันพระด้วยนะคะ ก็มีคนมาเที่ยวเยอะมากเหมือนกันนะคะ ดู คือมีซุ้มเต็มไปหมดเลยนะคะ วิวสวยมาก นี่นะคะ ก็มีหลายเจ้านะคะ ในน้ำเหมยนะคะ ดูมีซุ้มเต็มเพียบเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศดีมากบอกเลยนะคะว่าคือ วิวสวยด้วยนะคะ แล้วก็แบบอากาศก็ดีมีน้ำด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ติดอย่างเดียวคือน้ำไม่ใสเลยนะคะ วันนี้น้องหอมมานั่งกินที่ร้านนะคะ น้ำเหมยใสนะคะ น้ำเหมยใสสามนะคะ มีร้านเพราะว่ามีหลายๆร้านนะคะ เขาก็ต้องเขียนป้ายติดป้ายไว้นะคะ นี่ทุกอย่างที่นี่เขาก็จะใช้เป็นภาษาไทยอย่างที่น้องหอมเคยพูดออกคลิปไปนะคะ นี่ขนาดป้ายโฆษณาแบบร้านนะคะเขาก็ยังใส่ใส่ชื่อไทยเลยนะคะ ส่วนมากคนท่าเดื่อเราจะนิยมใช้ภาษาไทยกันนะคะ นี่นะคะ วิวสวยมาก นี่นะคะ ก็มีซุ้มออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ มีสาวๆด้วยนะคะ แต่ว่าไม่กล้าไปหานะคะ นี่นะคะ มีภูเขานะคะ รอบๆนะคะ วันนี้ที่มาเที่ยวนะคะ มีรถเยอะมากนะคะ ดู อันนี้จะเป็นร้านที่น้องหอมมาสั่งของกินนะคะ เดี๋ยวไปดูเขาทำของกินกันหน่อยนะคะ นี่อันนี้หน้าร้านนะคะ
นี่แต่เดี๋ยวขึ้น
เงินถ่ายอีกนึงเนอะ
ถ่าย
<laughs> ตำส้มตำ
ถ่ายก็ตำส้มตำอ่ะ
ตำส้มตำอย่างอู้กันนี่แต่ว่า
อ่าอ่า
ตำตอนนี้ดีตำยังอ่ะ
ตำเมนไก่
ตำเอ็นไก่นะคะ
ตำแตงได้หรอ
อ๋อตำแตงตำแตงได้แล้วนะคะ เพราะว่าน้องหอมสั่งตำแตง กับเอ็นไก่ตำนะคะ เอ็นไก่นะคะตำเอ็นไก่นะคะนี่ อันนี้เป็นพี่เจ้าของร้านเขานะคะ ก็
เชฟเป็นเชฟตำส้ม
อาจจะตำเอ็นไก่ให้นะคะอ๋อเป็นเชฟนะคะ เชฟในร้านเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูพี่เขาตำส้มตำกันนะคะ ตำเอ็นไก่เนาะ
อย่างเลยไปพันบุญ นี่
ใส่ อ่ามะเขือเทศนะคะ ใส่มะใส่ถั่วฝักยาว มีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะ
มันก็ว่าเขาอะไรเงินหลายนะเนี่ยมาสุดได้เขาหนึ่งมันก็ ก็ก็มาสุดได้แล้ว
กลิ่นหอมมากเลยนะคะกลิ่นหอมมาก น้ำลายกลืนรอเลยนะคะ
เออแต่บอกว่าก็เที่ยวงานของเจ้าการเสือ
ใส่ปลาร้าโอ้
จะมาร่วมเอา
ใส่น้ำปลาร้าหอมนะคะ
เจ้ามีสิบบาท
นี่นะคะ อย่างที่เคยบอกออกในคลิปไปนะคะ ทุกอย่างที่นี่นะคะ เราก็จะใช้ของกินไทยหมดเลยนะคะ นี่ แม้แต่กะปินะคะกะปิก็เป็นของไทยนะคะ นี่กะปิก็คือของไทยนะคะ น้ำปลา น้ำปลาก็คือของไทยนะคะ แล้วก็มี
ไม่ได้เอ็นไก่มา
อ่าอะไรนะ ปลาร้านะคะกับปลาร้าก็นำมาจากประเทศไทยนะคะ ทุกอย่างคือใช้สินค้าไทยหมดเลยนะคะ
อะไรก็เป็นคนไทยหมดของไทยหมดใช้ของไทย ของพม่าไม่มี
<laughs> ใช่ค่ะนะคะ ท่าเดื่อเดี๋ยวนี้คือแทบไม่มีของพระของพม่าเลยนะคะ ทุกอย่างเราจะใช้เป็นของไทยหมดเลยค่ะนะ
กะปิพม่าไม่ชอบกิน
<laughs>
ไทยใหญ่ไม่ชอบกินแน่นอน
ตำเอ็นไก่นะคะ
พูดอย่างรู้ไปเสียงมาบนหัว
ว้าว น่ากินมากนะคะหอมมากเลย
ลอยๆแบง แต่ห้อมใจใหญ่ห้อมใจไม่ใจ
เพราะเป็นสั่งกับแกมาสั่งในห้องเด้อ มันสั่งน้ำแข็งอย่างเด้อ
เออ
อืม คือน้ำลายรอแล้วนะคะ เสียบ นี่คือเจ้าของร้านเขานะคะ ก็หลายๆคนเนาะก็มาเปิดร้านด้วยกันนะคะ เพราะว่าถึงใกล้ถึงสงกรานต์แล้วนะคะ ก็จะมีคนมาเที่ยวเยอะนะคะ เมนูมีเมนูอะไรบ้างนะคะนี่ ทุกอย่างก็จะเขียนเป็นภาษาไทยเหมือนกันนะคะ
เมนูก็ภาษาไทย แน่ ไทยใหญ่พม่าไม่มี
<laughs> นี่นะคะก็จะมีภาษาไทยใหญ่กับภาษาไทยนะคะ
เขต
นี่เมนูอาหารนะคะ
เขตกว่าพม่าที่
เห็นไหมคะ เพราะว่าทุกๆอย่างที่น้องหอมเคยพูดออกไปในคลิปนะคะ น้องหอมไม่ได้พูดเล่นนะคะ เพราะว่าคนในท่าเดื่อเรานะคะ
เออแจง
ส่วนมากจะนิยมใช้เป็นของไทยแล้วก็ใช้เป็นชื่อภาษาไทยเลยนะคะ
แจงมันก็แจงอ่ะที่เลยครับ ก็น้ำแข็ง
นี่ขนาดเมนูอาหารก็ยังตั้งเป็นภาษาไทยเลยนะคะ
มีอันซุปก้อยใหญ่ในน้ำแข็งสองถุงแล้วก็เตรียม
ประมาณนี้นะคะ
จาน
เดี๋ยวเรารอกินส้มตำกันค่ะ
ได้เราถุง
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะไปรอที่ซุ้มนะคะ รอกินส้มตำก่อนนะคะนี่ อันนี้คือทางไปนะคะ เหยียบหินก้อนใหญ่ๆเลยนะคะ ได้เย็นขาสบายดีด้วยนะคะนี่ วันนี้น้องหอมจะมาเล่นน้ำด้วยนะคะ แต่ว่าน้ำขุ่นจังเลยนะคะ อันนี้หลานนะคะ น้องลาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครบ้างนะคะ นี่ โอ้ยพลอยหอม สวัสดีค่ะก่อน
ตั้มเข้าไปที่เนี่ยลูกสวัสดีค่ะว่าสวัสดีค่ะว่าเฮ้
พลอยหอมสวัสดีค่ะ วันนี้พลอยหอมมาเล่นน้ำนะคะ ตั้งแต่กลางวันเลยนะคะ วันนี้ก็พาแม่มานะคะ แล้วก็พาหลานอีกคนนึงมานะคะ แล้วก็มีพี่สาวอีกคนนึง น้องพลอย
ลองไปเลย
สวัสดีค่ะ
อะไรนะค่ะว่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ตัวเล็กนะคะ นี่ยังไม่ถึงอายุยังไม่ถึงหนึ่งปีนะคะ ตัวเล็กอยู่นะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็น้องหอมได้สั่งของกินนะคะ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีจะมีตำแตงนะคะ ตำแตงแล้วก็จะมีตำเอ็นไก่ตำนะคะนี่แล้วก็สั่งจิ้มจุ่มมาหนึ่งชุดนะคะ
เซียว โอ้ไม่ต้องเซียว
เพราะว่าวันนี้ที่มาตั้งใจพาเด็กๆมาเล่นน้ำนะคะ ก็เลยไม่ได้สั่งอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าเรากินข้าวมาจากบ้านแล้วนะคะ ก็ถือว่ามาเล่นน้ำนะคะพี่ๆทุกคนนะคะ นี่ เสียงน้ำดังมากนะคะ เพราะว่าเขามาในรอบนี้เขาทำเขื่อนน้ำไว้ด้วยนะคะ ก็น้ำมันไหลนะคะ น้ำไหลก็คือแบบเสียงน้ำดังมาก เพราะว่าน้องหอมก็มาอยู่ติดกับอ่าที่เขาทำเขื่อนน้ำด้วยนะคะ นี่นะคะ วิวสวยดีนะคะ มาทำจิ้มจุ่มนะคะ อันนี้แม่จะเป็นคนทำนะคะ แม่เปิดเลยฟ้าหม้อ
เนื้อใส่หน้า
ว้าวน้ำเดือดแล้วนะคะ นี่ ก็จะใส่หมู
โอ้
ต้มหมูก่อนนะคะ ถ้าไม่ต้มหมูเดี๋ยวหมูไม่สุกนะคะ ต้องต้มหมูให้สุกก่อนนะคะ
โอ้ใส่ใส่ก่อน
ได้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อากาศลมเย็นดีนะคะ แล้วก็มีแม่น้ำไหลด้วยนะคะ
ป้า
ก็ปิดไว้ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวให้รอให้หมูสุกแล้วค่อยใส่ผักนะคะ แต่ราคาเท่าไหร่นี้ยังไม่รู้นะคะ <laughs> นี่นะคะ น้องพวยหอมมาถึงก็คือเล่นน้ำเลยนะคะ ดู ไม่ได้สนใจกล้องเลยนะคะ <laughs> ทำจิ้มจุ่มนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่ทั้งหมดเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวให้มันสุกทีเดียวนะคะ น่ากินมาก ได้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
โอ้ยมาต่อยสิ เขียนไม่เข้าไว้กูเจี๊ยบปากกา โอ้ย
<laughs>
เสียใจดิถึงหัวเดี๋ยว
เสียงแน่เสียงน่าเสียง
จับ
จะทำโอจะกง
ดีนะ
โอ้เขาก็ทำสเตอร์
เออไข่เป็นแต่ว่า
ไว้ไง
เนี่ยไข่ยังมันพันนี้เอา
ไอ้ นี่รอนู้
อ๋อไอ้เมมเตาเลยเนาะว่าเตา
เตา
ขาวๆมันมันเออ
ก็มัน มันมันอยู่นั่นน่ะ อ๋อเล่นน้ำว่ะ นะคะ วานวาเด้อวานวา เรื่องมัดอะไรเขาไหนเนาะแถวไหนเนาะเก่งเนาะ
มาเปิดดูมาเปิดดูจิ้มจุ่มก่อนนะคะว้าวน่าจะสุกแล้วนะคะ น่าจะสุกแล้วนะคะน่าจะกินได้แล้วนะคะดูโอ้ กลิ่นหอมมาก ว้าววุ้นเส้นนะคะ
นี่ไปนั่งก็กินนั่งหนาวพัก
อืม มากินหมอข้าวเอาจืดเลือกจืดอ่ะ
เสียงกันเลย
อืมฉันชอบอีกครับพี่ลูก
โอ้ นี่นะคะ
ลูกห้าว่า
ไข่เลยป้าอัวเนี่ย
ยัง ปลาเออ
นี่นะคะน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุกี้ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า <laughs> น่าจะเป็นสามรสนะคะ
น้ำขุ่นเขาได้น้ำอยู่ได้แล้วนั่งค่อยน่ะ
โอ้ร้อน อืม อร่อย
อ้าวเดี๋ยวเนี่ย แล้วแล้วบุญของเรา
อร่อยนะ
คุณมือคุณมือบอกมา
แกก็มาเยอะอืมเดี๋ยวฉันมาแล้ว
เพชรน่ากินมากค่ะ
ตั้งหนึ่งหรอก เออเออเออเฮ้เฮ้เฮ้น้ำนะ เฮ้เฮ้ กินหวานเนาะ
อร่อยอร่อยก็โหดควายที่เจ้า ที่เจ้าก็โหดไหม โอ้ย อืม
ตอนนี้นะคะหลังจากที่กินของกินเสร็จนะคะเดี๋ยวตอนวันนี้นะคะตั้งใจมาเล่นน้ำเลยนะคะก็ต้องเล่นน้ำนะคะถึงน้ำจะขุ่นก็จะเล่นนะคะวันนี้นะคะไปค่ะเดี๋ยวพาเด็กๆไปเล่นน้ำกันนะคะ จะว่ามันลงแล้วนะเออเนี่ยเนี่ยมันเลย โอ้ไปเนี่ยมันเลย เอาไปหอใจที่ไรแล้วไหนโรงเรียนทั้งไปหรอ ลุยแหละนั่งเรียนทั้งไปแหละได้ก็นั่ง เออได้ได้ได้ไฟลูกไฟวิ่งมาต้องไปเลย แป๊บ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 เออได้นั่งไฟลุยลุยนั่งไฟ เอ้ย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 
ลูกลายไปนั่งดีๆน่ะ ว่าได้ดีกว่าลืมมันนะ
เออวันนี้กันอะไรได้ไว้เนี่ยนะได้กระดาษวันนี้กลางไว้กันด้วยนะ
มันไล่เนอะ เนี่ยอ้าว อ้าว
ไม่ได้ว่ามันละซื้อมันได้ตรง อุ้ย ลุย ค่ะวันนี้น้องหอมจะขอลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็มาเล่นน้ำเหมยสนุกมากเลยนะคะ พาหลานๆมานะคะ แต่ละคนก็คือชอบกันใหญ่เลยนะคะ น้องหอมก็ที่จริงวันนี้ตั้งใจจะมาอาบน้ำสระผมเลยนะคะ เพราะว่าเตรียมเสื้อผ้ามานะคะ แต่ว่าดูน้ำมันไม่เป็นใจเลยนะคะ น้ำมันขุ่นนะคะ ก็เลยจะสระผมไม่ได้นะคะพี่ทุกคนนะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะน้องหอมจะขอตัวลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กับพร้อมกับบรรยากาศสวยๆที่แม่น้ำเหมยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะบ๊ายบายตอนนี้ขอตัวเล่นน้ำก่อนนะคะ โอเค